สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า คลิปนี้เราจะมาเกาะกระแสในสังคมเรื่อง ราคาผักแพง แพงแบบแพงมากจนผู้คนต่าง เอาไปพูดถึงในโลกโซเชียล กันมากมาย รวมถึงระดับผู้นำประเทศเนี่ย ก็เอาไปกล่าวถึง เราจะมาดูกันว่า ผัก ในแต่ละปีเนี่ย มันจะมีแพงอยู่2ช่วง ช่วงแรก ช่วงหลังสงกรานต์คือช่วง ปลายปลายหรือกลางเดือนเมษา คือช่วงหลังสงกรานต์แล้วเนี่ยจนถึงเดือนมิถุนายน จะเป็นช่วงที่ราคาผักแพง สาเหตุที่มันแพงว่าเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แล้งจัด ราคาผักช่วงนี้มันจะแพงมากเพราะว่ามันผลิตยากมันโตช้า แล้วผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ ตาม ผลผลิตที่เราต้องการหรือผลผลิตที่มันเป็นไปตามปกติ นะครับผมนั่นคือผักที่อยู่ในช่วงหน้าแล้ง ส่วนช่วงที่สอง ราคาผักแพงก็คือราคาผักในช่วงเดือน ปลายปลายเดือนตุลา จนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผักแพง สาเหตุ มีอยู่ นะครับผม ก็คือเพราะว่า มันเป็นหน้าฝน หน้าฝนเนี่ย ฝนมันตกชุก มันทำให้ผักเสียหาย อย่างผักชีเนี่ย ถ้า ฝนตกชุกๆฝนตกมากๆเนี่ย ใบผักชีก้านใบผักชีเนี่ยมันจะอ่อน พออ่อนแล้วเนี่ยเมื่อโดนฝนเนี่ยมันก็จะเน่าใบเหลืองมันก็จะได้ผลผลิตได้ไม่ตามที่ต้องการคือมันผลิตยาก อย่างที่สอง ที่มันแพงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงงานบุญต่างๆงานบุญมีอะไรบ้างอะ ช่วงออกพรรษา มันจะตรงกับช่วงออกพรรษาตรงกับช่วง ทอดผ้าป่าทอดกฐินในช่วงนี้งานบุญมันจะเยอะเพราะฉะนั้นความต้องการมันจะเยอะแล้ว ที่สาเหตุที่ช่วงนี้มันแพงแพงแบบเว่อร์แพงแบบผิดปกติเพราะว่า เราเพิ่งผ่านสถานการณ์โควิดมาและช่วงนี้ประเทศไทย มีนโยบาย ที่จะเปิดประเทศ ที่จะเปิดให้ร้านอาหารสามารถให้มีคนมานั่งทานได้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศสามารถมาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้เพราะฉะนั้นร้านอาหารภัตตาคาร รีสอร์ทโรงแรม ก็กำลังจะเปิดทำการ พอเปิดทำการเนี่ยในช่วงนี้จากก่อนหน้าเราปิดอยู่ เราปิดประเทศอยู่ กิจการพวกนี้จะหยุด พอดีกันจังหวะช่วงนี้ เราเปิดประเทศพอดี เพราะฉะนั้นรีสอร์ทโรงแรมร้านอาหารต่างๆเนี่ย ก็เปิดเพราะฉะนั้นความต้องการที่จะใช้ผักเนี่ยมันก็มีเพิ่มขึ้น การใช้ผักเพื่อเอาไปทำอาหารมันมีเพิ่มขึ้นมันเป็นประจวบเหมาะกับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แพงตามฤดูของมันพอดี นั่นก็คือทำให้มันแพงแล้วที่มันแพงผิดปกติเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดมาเกี่ยวข้องและประเทศไทยเปิดประเทศ ก็ทำให้ราคาผักชีแพงหรือผักชนิดอื่นก็เลยแพงตามไปด้วย พวกคื่นฉ่ายอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นผักปรุงรส ผัก แต่งหน้าอาหาร นี่คือสาเหตุหลักๆทีนี้ ถ้าเพื่อนๆมองว่าผักตอนนี้ราคาแพง แล้วคิดจะปลูกตอนนี้เพื่อที่จะได้ทันกระแสราคาผักแพง ต้องบอกว่า ตอนนี้เพื่อนๆช้าไปแล้วนะครับผมคิดผิดมากที่จะปลูกตอนนี้ถ้าปลูกตอนนี้นะครับผมพอเลยเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษาเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมว่าถ้าเราปลูกผักในช่วงฤดูหนาวเนี่ย ราคามันจะถูก ผลผลิตมันจะออกมาเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลที่มีคนปลูกผักเยอะ นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะปลูกผักชีปลูกคื่นฉ่ายในช่วงนี้ไม่ทันนะครับผมอย่าไปปลูกนะครับผมถ้าจะปลูกก็เยอะเพื่อขายแล้วจะได้ราคาดีๆแบบช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ทันแล้วนะครับผมเพราะว่าปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษาเนี่ยราคาผัก ก็จะถูก นะครับ <coughs> ผมจะเอาสถิติ ของผักมาให้ดู นะครับสถิติของผักในแต่ละปีเนี่ยเราหาได้จากที่ไหนจากเว็บตลาดค้าส่งใหญ่ๆนะครับผมที่มีอยู่ตอนนี้ที่ผมอ้างอิงนะครับผมมีอยู่4ตลาด1ตลาดไทย2ตลาดสี่มุมเมือง3ตลาดศรีเมืองที่จังหวัดราชบุรี4ตลาดสุรนครที่โคราชคือ4ตลาดเนี่ยเขาจะทำ ราคาผัก อัปเดตทุกวัน แล้วมีราคาย้อนหลังเป็นทำเป็นสถิติมีทั้งกราฟมีทั้งตารางผักในแต่ละวันให้เราดูเราสามารถเข้าไปศึกษาได้ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ เราเอาไปใช้ประโยชน์เรื่องนี้ยังไง เราจะไปดูว่าในแต่ละเดือน ผักแพงช่วงไหนผักถูกช่วงไหน นะครับผมเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้ตั้งแต่ปลายเดือนตุลามาจนถึงช่วงเดือนนี้นะครับผมจนถึงกลางเดือนเป็นช่วงผักถูก นะครับผม เป็นช่วงผักแพงนะครับผมเป็นฤดูกาลของมัน เป็นฤดูกาลของผักที่แพงเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับผมเพื่อนๆอย่ามองว่าเป็นเรื่องผิดปกติที่ผักแพงในช่วงนี้นี่คือเรื่องปกติ ของราคาผักแพง นะครับผม ดังนั้น เพื่อนๆไปดูกราฟสถิติ แล้วเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ เราไปใช้ยังไง เราจะรู้ว่าสถิติในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยราคาผักมันเป็นยังไง เราจะปลูกพืชชนิดไหนเราพิมพ์ชื่อผักชนิดนั้นไปเลย มันก็จะมีราคาย้อนหลังให้เราดู อย่างของ ตลาดไทตลาดสี่มุมเมืองเขาจะมีย้อนหลังให้ดู 4-5 ปีเลย นะครับ <coughs> แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ โรคระบาด เพราะฉะนั้นราคามันก็จะแพงผิดปกตินะครับผม เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย เราปิดประเทศอยู่ เราหยุดกิจกรรมหยุดการดำเนินการในเรื่องร้านอาหารเรื่องโรงแรมอยู่ เพราะฉะนั้นปริมาณการใช้ผักเนี่ยมันจะน้อยในช่วงที่ผ่านมา มันจะน้อย นะครับผม เพราะฉะนั้นคนปลูก ที่เป็นชาวสวนคนปลูกผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ปลูกน้อย พอปลูกน้อย พอประกาศเปิดประเทศปุ๊บมันผลิตไม่ทันนะครับผมอย่างผักชีเนี่ยมันใช้เวลาอย่างต่ำ30 วันถึง 45 วันมันถึงจะได้ผลผลิต เพราะฉะนั้น มันผลิตไม่ทันหรอกครับผมกับช่วงที่เขาประกาศเปิดประเทศ เพราะว่า <coughs> ชาวสวนก็ไม่ได้วางแผนที่จะผลิต เพราะว่าไม่รู้จะเปิดประเทศเมื่อไหร่ นี่คือพอผลิตออกมาไม่ทันเนี่ยผลผลิตมันออกมาน้อย แล้วความต้องการใช้เนี่ยมันมาใช้พร้อมกันงานบุญ การเปิดประเทศ ร้านอาหารเปิดโรงแรมเปิดเนี่ยมันเอามาใช้พร้อมกันเพราะฉะนั้นความต้องการมันก็มีเยอะ พอความต้องการมีเยอะราคามันก็แพงเวอร์โดยผิดปกติ นี่คือเป็นที่มาของราคาผักแพงในช่วงนี้ นะครับผม แล้วหลังจากเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันจะถูกไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้เป็นกราฟสถิติของราคาผักชีนะครับผมเอามาจากเว็บตลาดไทนะครับผม ให้เพื่อนๆดูนะครับผมซ้ายมือสุดเนี่ยมันจะเป็น ช่วงปี 2563 หรือ 2020 นะครับส่วนทางด้านขวามือตั้งแต่ตรงกลางไปจนถึงขวามือนะครับผมจะเป็นช่วงของปี 2564 จนถึงปัจจุบันนะครับผมเราจะสังเกตว่าซ้ายมือสุดนะครับผม จะเป็นช่วงตั้งแต่เดือนธันวามาจนถึงเดือนเมษาเนี่ยราคาผักจะถูกมากนะครับผมราคาผักชีเนี่ยจะถูกมากราคาวิ่งอยู่ในช่วง20 บาทจนถึง60 บาท พอกลางเดือนไปปลายเดือนเมษาเนี่ยราคาผักมันก็จะแพงขึ้นเลยขึ้นไประดับหลักร้อยจนถึง200กว่าบาทหรือ300 บาท นะครับแล้วพอหลังเดือนมิถุนาลงเนี่ย เดือนมิถุนาลงมาเนี่ย มันจะเข้าสู่ฤดูฝนราคาผักมันจะค่อยๆไต่ลง แล้วจะมาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งคือช่วง เดือนตุลาจนถึงเดือนพฤศจิกายนแล้วหลังจากเดือนพฤศจิกายนเนี่ยราคาก็จะลงมา ปกติ ของมันนะครับผมก็คือเข้าฤดูหนาวแล้วเนี่ย ราคาผักก็จะเหลือราคาที่20 บาทจนถึง60 บาทตามปกติ นะครับผมพอเข้าถึงเดือนตุลาคมมันก็จะแพงขึ้นเป็นเรื่องปกติของผักนะครับผมนี่คือราคาผักชีนะครับ ในรอบ2 ปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆสามารถเอาสถิตินี้นะครับผมไปใช้ได้ในการปลูกผักนะครับผมว่าเราควรจะปลูกผักช่วงไหนนะ ดังนั้นถ้าเราศึกษาข้อมูล จาก แหล่งข้อมูลตามที่ผมบอกไปเนี่ย เพื่อนๆก็จะเข้าใจธรรมชาติของราคาผักแต่ละชนิดโดยเฉพาะราคาผักชีกับคื่นฉ่าย นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ศึกษาข้อมูลเนี่ยผมเชื่อว่ามีชาวสวนเกษตรกรหลายๆท่านนะครับผมหลงกระแสนะครับผมเริ่มปลูกผักชีปลูกคื่นฉ่ายในช่วงนี้นะครับผม อีก30วันอีก45วันเนี่ยราคามันจะไม่เป็นแบบนี้ราคามันจะถูกนะครับผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ย จะเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะครับผม ถ้าเราไม่ศึกษามันก็ จะหลงกระแสไปแบบนี้นะครับผมนี่คือลักษณะของเกษตรกรไทย นะครับผมเพราะฉะนั้น ศึกษาข้อมูลก่อนที่จะปลูกนะครับผม เพราะว่าแหล่งข้อมูลพวกนี้ มันมีประโยชน์ นะครับผม แล้วคนไทยเนี่ยเป็นกลุ่ม นิสัยกลุ่มที่ จะหลงกระแสง่ายมากเชื่อง่ายนะครับผม เรื่องนี้มันจะสอนอะไรเราครับผม มันสอนว่า สื่อต่างๆกระแสต่างๆเนี่ยเราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมัน นะครับผมว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จอย่างไร เรื่องจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรสาเหตุมันมาจากอะไร นะครับผม มันจะบอกเลยว่า เราควรจะผลิตพืชชนิดไหน นะครับผม ถ้าไปหลงกระแสเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆคอยดูนะครับผมว่าหน้าหนาวเนี่ยผักมันถูก ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งหน้าหนาวเนี่ยในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงเดือนเมษาเนี่ย มันจะมีตามตลาดนัดตามตลาดสดเนี่ยมันจะมีรถขายผักอยู่ชนิดหนึ่ง นะครับผมก็คือคนขายกะหล่ำปีกับขายลุย นะครับผมเขาจะไปรับผักเนี่ย จากสวนที่อยู่แถวๆตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนตอนล่างขึ้นไปจนถึงภาคเหนือจนถึงเชียงรายนะครับผมเพราะว่า ตั้งแต่เพชรบูรณ์ไปจนถึงเชียงรายเนี่ย เขาจะปลูกผักลุยกับกะหล่ำเนี่ยช่วงหน้าหนาวนี่เยอะมาก แล้วพ่อค้าหัวใสเหล่านี้นะครับผมวิ่งรถเข้าไปเลยนะครับผม ไปซื้อผักลุยกับกะหล่ำราคาโลหนึ่งเนี่ยไม่เกิน5 บาท นะครับผมต่ำสุดๆเนี่ยราคา2 บาท แล้วเขาก็เอามาขายตามตลาดนัดตลาดสดนะครับผมเข็นมาเป็นตันๆนะครับผมรถคันหนึ่งนะเข็นได้ประมาณ3 ตัน 5เอามาขายนะครับผม 2-3 วันเขาขายหมดเขาซื้อมาโลละ2 บาทถึง5 บาทเอามาขายหัวละ10 บาท นะครับผมหัวหนึ่งเนี่ย3 หัวเนี่ยประมาณกิโลหนึ่งเพราะนั้น กำไรมหาศาลนะครับผมแค่วิ่งขายกระหล่ำกับขายลุยเนี่ยในหน้าหนาวเนี่ย บางคนนะออกรถใหม่ได้เป็นคันๆนะครับผมเพราะนั้นเพื่อนเพื่อนคอยสังเกตดูนะครับผมตั้งแต่เดือนธันวาไปเนี่ย สังเกตตามตลาดนัดนะครับผมจะมีรถขายลุยกับกระหล่ำเนี่ยขายอยู่2 อย่างเนี่ยครับผม เข็นมาเต็มรถเลยแล้วมาวางขายหัวละ10 บาท ลุย10 บาทกระหล่ำ10 บาทบางทีถ้าหัวเล็กๆเขาอาจจะให้ถึง2 หัว นะครับผมเพราะฉะนั้น เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้น ข้างหน้านี้แล้วครับผมในช่วงหน้าหนาว นะครับผม แล้ว อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมเห็นรัฐมนตรีกับผู้นำประเทศให้ความเห็นในเรื่องนี้นะครับผมมองดูแล้วนะครับผม เขาไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลย ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย ท่านนายกแนะนำว่าจะใช้พื้นที่ทหารปลูกผักชีเพื่อให้ ราคามันถูกลง หรือเพื่อให้ประชาชนเดือดร้อนน้อย นั่นคือการสัมภาษณ์ที่ ไม่เคยศึกษาข้อมูลธรรมชาติของราคาผักเลย นะครับผมเพราะว่าปลูกตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมอีก30 วันอีก45 วันออกมาราคามันถูกตามปกติ นะครับผมมันแสดงถึงอะไรครับผมว่าผู้นำระดับประเทศเนี่ย ไม่เคยดูแล คนรากหญ้าเลย คือคนระดับล่างเนี่ย คนที่ทำเกษตรเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ปัญหาแบบนี้แล้วนะครับผมสิ่งที่จะช่วยชาวเกษตร ชาวรากหญ้าอย่างพวกเรา นั่นก็คือการหาข้อมูลเองศึกษาข้อมูลเอง อย่าไปพึ่งทางภาครัฐ หรือพึ่งของระบบทุน มันจะทำให้เรา พึ่งตัวเองไม่ได้พอพึ่งไปตัวเองไม่ได้รอพึ่งจากคนอื่นเนี่ย มันไม่มีทางเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญ กับ ชนชั้นอย่างเรา นะครับผมนี่คือลักษณะของการเมืองไทยสังคมไทยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปโทษเขานะครับผม แต่เราเข้าใจธรรมชาติของสังคม เราก็ เลือกปลูก เลือกพืชในแนวทางที่ มันช่วยเหลือตัวเองได้เราสามารถที่จะเอาไปขายเอง และพึ่งพาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนเพื่อนๆนะครับผม อย่าหลงกระแส ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน นะครับผมผักแพงในช่วงนี้คือเรื่องปกตินะครับผมไม่ใช่เรื่องที่ผิดธรรมชาติเพราะนั้นไม่ต้องไปโทษเรื่องการเมืองนะครับผม ไม่ต้องไปโทษเรื่องการเมือง นะครับให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนที่ ชอบรัฐบาลชุดนี้มากนะครับผมอย่าคิดว่าผมพูดเพื่อเชียร์รัฐบาลนะครับผมอย่าเอาดราม่าเอาทัวร์มาลงผมพูดตามข้อมูลที่เป็นจริงนะครับผม โอเคครับผมก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆเรื่องผักราคาแพง นะครับผมไปศึกษาข้อมูลและเข้าใจ นะครับผมแล้วเราจะไม่หลงกระแส ตามที่เป็นข่าว ตามที่เป็นสื่อในโซเชียลเขาปลุกกระแสอยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ